เออไป
กินมามาปุ๊บมาเร็ว
พูดไปกินน้ำลายลงคอไป
กินกินกิน
เอาขาไก่นี่ไปกินกับข้าว
เติมมาป๋าเติมป๋าเติม
เราแฟนคลับตัวยงไงตื่นเช้ามาเห็นหน้าป้าแต่บ้านสลอนขึ้นก่อนเพื่อนเลย
ปลาในบ้านเนาะ
ขึ้นหน้าจอเลย
โอ้ย
เห็นช่องแรกเลยใช่ไหมตื่นมาเนี่ย
กาครับพลิกขึ้นมาก่อนเลย ปากนี่แดงเลยมันปากไม่แดงนี่ไม่แรงไร้สดหรือเปล่าไม่รู้
อาบน้ำหน้าผมปุ๊บขึ้นไลฟ์
ต่อต่อมาก็ได้หน้าย่าที่หน้าเหี่ยวๆขึ้นมา หน้าซีดๆมันไก่ต้มอ่ะ
ประกาศด่วนเลย
มันไข่ต้มนี่
ไม่ ไม่ได้มีสีสันอะไรเลย
ประกาศอะไรยากหัวข้อประกาศใช่ไหมตอนเช้า
เออพอพอเจ็ดโมงมาก็เห็นหน้าบานๆเนี่ยก็กระด้งขึ้นมาทีนี้ปากกว้างๆหน้าบานเป็นกระด้งเลยทีนี้เต็มหน้าจอเลยนี่
เป็นรอบไปรอบมัน
พูดถึง ยูทูบ ทุกช่องเลยนะ
เราก็ว่าอะไรวะ แต่ละคนนี่พอพอฟื้นก็มีอะไรพอฟื้นน่ะ
วิ่งหนึ่ง
นี่ไงมืดๆวิ่งไปโอ้ย
กองสั้นกองสั้น
โอ้ยเมื่อเช้านึกว่าพอฟื้นเป็นฮิตโตกเป็นอะไรวะที่แรกนึกว่าพอฟื้นวิ่งไปแล้วเป็นฮิตโตกพ่อกลัวว่าเป็นฮิตโตกจะวิ่งไปดูนะไอเราก็ตื่นมาก็โอ้ยแต่ละคนนี่วะ
ต่ออีก
เป็นรอบเวลาไผ่เวลามัน
เดี๋ยวแซ่บมาต่อด้วย
เสือกินแซ่บแล้วแล้ว
ก็ใส่นั่นดองเหรอ อะไรนะ อากาศดองเหรอ
เนี่ยผมเปิดสปริงไว้นะ
คือตำปลา
เขาใส่อะไรบ้าง
ตำปลาเนาะใส่หอยใส่
ตำปลา
ใส่สังละ
มีทั้งปู มีทั้งปลาทอดมีทั้งหน่อไม้มีทั้งผักกาดดอง หมูยอ เส้นขนมจีน
แซ่บนะไม่มีที่นั่งเราทำไมเราไม่ไปนั่งโต๊ะคอยได้แล้ว
มันไม่ได้ feel
มันไม่ได้ feel บอก
อ๋อมัน feel ไหน feel มาก
โอ้เก้าชุด
ของด้านนี้ป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วเราก็
เอา
ใส่ระไดปรุงระได
ใช่หรอบอก
ของคอยจะใส่ให้แล้วเนาะเหลือแต่พริกเนาะ
พี่เสือก็คือนั่งดีๆไปนี่
เหลือแต่พริก
แกนี่แหละ
ลาไปแล้วเหรอ
เพราะไม่ได้แล้วนั่งหัน
อ๋อ
เอาหนึ่งแล้วช่องใหญ่กินเอาปาก
มาจ้ามา
หมดแต่ว่าป้าที่บ้านของตัวเองกดตายหรือยังเมื่อกี้
ถ่ายแล้วหนูดูอยู่
มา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 
ตามรถจามามา
มามา
เห็นใช่ไหมเห็นหนูไหมนี่
ที่เรา
กล้อง
ลงมัน แล้วแล้วมันไหลรุดๆเนาะ
อืมเดี๋ยวเครื่องร้อนนี่แล้วกัน
พอแล้วเธอเอามาลด
ยากพอแล้ว
ว่าไม่เข้าปากเลยเลย
บ่ได้ช็อตเลยหอย
มันร้อนอ่ะภาพมันสั่น
มันร้อนเอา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 มาแล้ว
กองก็จะภาพสั่นเลย
มันมันจะสั่นดึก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 เวลาเครื่องร้อนอ่ะ สงสารคนดู
ภาพมันจะออกสั่นๆเลย
อืม
หนูใช้เอาเหยือกน้ำหรือแก้วมาหน่อยหนูทำไปแล้ว
แค่นั้นของเป็นก็รุ่ง
สายมาหน้าบานๆเต็มกระด้งลุงบอก สายมานี่รู้เลย
นี่ก็จืด
หน้าเหี่ยวบ่ซื่อซื่อมืดบ่ค่อยรู้อยู่หน้าค่อยซื้อ
เวลาเจ็ดเป็น ย่าที่นะต้องเป็นผู้ใหญ่ประกาศตอนเช้าทุกวัน
อืมประกาศ
เออ ประกาศลงหาปลาด่วน
แต่ลืมนะเมื่อเช้าจนเสือนุ่งผ้าขาวม้ามา
แล้วจนลุงเอิญนะจนเสือเอิญนะย่าโอ้ยน้องแมงความ
ลืมนึกออกเลย
อาย่าก็ลืมเหมือนกันเหรอ
อืมลืม
ย่ากำลังต้มน้ำป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ที่เตาถ่าน
เดี๋ยวก็เอ้อย่าไปไหนเนาะ
ดังไฟดังไฟอยู่
บ่เคยพูดเนาะ
น้ำปลาป่ะ
อืม
เอาเลย
อ๋ออีบอ ได้ชิ้นใหญ่บ่ปากเลย เงียบกิ๊บ
แซ่บเลยเนาะ อีโพอีโพกันอีโพกันนอนรับอัปปะเสยแล้ว
ดูพัวบ่เนี่ยเนาะคือมันมัน
นุ่ม
โอ้ย
ขาดสามสิบวิ เครื่องก็ร้อน ร้อนต้มน้ำ ที่ได้มันไม่ถ่าย
อืมครับ
ร้อน
ค่อยก็ไม่ได้
แช่ตู้เย็นอ่ะ
แช่ตู้ได้ไหม
ได้
ผมเคยเข้า
แช่ตลอด
ค่อยเอาไปช่วยแล้ว
ไม่ต้องไปสงสารมันหรอกมันแข็งแรง
อืมเอาถุงใส่
ป้าที่บ้านเอาใส่เอาใส่ให้หน่อยเชิญร้อนมากของยากเหมือนกัน
อื้อหือ
ให้มันพักผ่อน
ของย่าร้อนกว่าของเสืออีกเหรอ
เออนั่นแหละ
ใส่ร่องฟิตเลย
นะ
ฟิตเลย
ไม่บ่ดูดบ่
มันไม่ดูดบ่จ้ะเขาบอกว่าเสีย
ไม่ ค่อยใส่เป็นประจำไม่เคย
ให้ความชื้นมันเข้าพอ
อย่าไปคิดว่าโทรศัพท์มันจะพังง่ายนะถ้าถ้ามันไม่ตกแตกนะ
อืม
เอออย่าไปห่วงมัน
พอดีบ่แม่จ๋า
ค่อยเนี่ยเอาใส่แล้วออกมาโอ้โหถ่ายภาพ
ค่อยทวงประดาเสื้อสู้นี้ไปหาหมอพาไปหาหมอป้าเจะเลยซื้อชุดนั้นเอาไปหาเอ้ยเผลอ จะไปก็มาป่า ลูกป่าก็
ไปถ่ายหน้าบ้านกับเขาเลยเนี่ย
ไปก็ ไปจอดรถเข้าไปเห็นแต่ป้ายหยุดสามวัน ค่อยพักจริงๆนะ ตั้งแต่ค่อยว่าจะพาไปมวยชาติเขากับนอก มันไม่ขึ้นรถเชื้อรถเชื้อกระตาย
อืม
มันเป็นอะไรอย่างเนาะ
จากไปเมื่อนี่เขาก็ปิดหยุดมึงเข้าไป
แมวมันเก้าชีวิตไงมันทำลาย
จริง
มันทำลาย หลาย ๆ ชีวิตไปแปดก่อน มันจะเหลือตัวมันเอง
แต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปหรือตายไปเราก็รู้สึก
มันฮ้อนมันห้องแองแอง
แล้วมันเป็นอะไร มัน
ไม่ร้อนเหรอ
มันเป็นอะไรแล้วมันดินอยู่บ่
มันก็กิน
ออกจากตู้เย็นเมื่อกี้นี้ถ่ายเจ้าไง
มันเจ็บหูน้ำน้ำมันไหลออกมาแล้ว
อืม เอฟซีบอกไปหาหมอเลย บอกให้พาไปหาหมอเลยบอกไม่ได้
เพราะว่าหนูย่าหนูย่า ย่าแมวมาต้มหยอดซื้อหูมันนะที่แล้วย่าแมวก็เหมือนกันย่าแมว
มันเป็นอะไรภูมิยาแมว
โย่ผ่านผ่านเขาทางแล้ว
ดูใน Google
ย่านมแมว
ต้องต้องต้องถาม
ตำแยแมว
คนที่เลี้ยงสัตว์เก่ง
ย่าตำแยแมว
เพื่อนรู้ทุกอย่างเรื่องหมาเรื่องแมวเก่งมาก
อืมพี่เฟื่องเขาเรียนรู้
เพิ่งจะเอาหมาจรจัดสองตัวไปเลี้ยง
เห็น ไม่เห็นอยู่
พี่เฟื่องบอก
บอกว่าอะไรนะอะไรนะให้ให้ลุกขึ้นเองก็ลุกขึ้นไม่ได้เหรอ หมาพิการ
พี่เฟื่องปังหรือเปล่า
บางอะไรมีคนดูสองสามคน
ค่อยรู้ไหมว่าค่อยบาปค่อยรู้ไหมว่าค่อยบาปใคร รู้ไหมว่าค่อยบาปใคร บาปพี่เฟื่อง
ว้า
เราจะไปเบิ่ง
อืมว่าเจ้าพี่เฟื่องว่าพี่เฟื่องรักแมวเอาแมวมาเลี้ยง สุดท้ายตัวเองก็ได้มารับเลี้ยงแมว
เจ้าบางพี่เฟื่องอยู่ทั้งทั้งหนูทั้งไก่ ทั้งนกอะไรก็ไม่รู้ สารพัด
นกไปเลย
อันนี้พัสดุใครเนี่ย
ไหนมะม่วงเย่าไหมเอาไปบ่มไว้
นกไปเลย
สาลิกาลิ้นทอง
ลูกสาวยายสมอนส่งของมาค่อยไม่เห็นมีเลย
บอกหวยเด็ดเด็ด
พัสดุอะ
มี
ที่ลูกสาวยายสมอนส่งมา
ตอนนี้มันบอกแม่จ๋าแม่จ๋า
ตอนนี้นะบอก
โดมเลยมั้ง
เอาอะไรมันกิน
มันมามาเนี่ยมามาเองกู
นั่งอะไรก็บอก
กล้วย กล้วยแล้วก็ กล้วยแล้วก็มะเถอะมะองุ่นมันก็กิน
เลี้ยงนกปลาด่าหรือนกเลี้ยง เลี้ยงเป็นมือทั่วไป
เพชรบ่เด่นไอ้เสือ
อันนั้นบอกเพื่อใดมา
น่าอย่างไร
ก็ได้เลี้ยงนกหนูเลี้ยงแมลงป่อง
เออ
แมลงป่องเข้า
เมื่อคืนเมื่อคืนนอนกี่ทุ่มไปที่บ้าน
โอ้ยเจ้าซักผ้าค่อยหลับไปตื่นแล้ว
ค่อยได้ยิน ล้อมเอิญว่าเสือเสือ
โอ้ยน่าก็หนูหลับไปตื่นแล้วเลยนะ
เออค่อยหลับตื่น
เสือจะหลับแล้วมาเรียกเอาไข่ควง เสือจะเอาไข่ควงมาจากไหน เสือไม่ใช่ช่าง
นั่นเหรอ
เรียกประดุงประดาเรียก
เสือ
ค่อยก็หลับ
เอาเขาเป็นอะไรเขาก็ฟังอยู่นะเขาว่าจะเอิญมาอยู่ว่าเป็นอะไรเขาก็ตื่นพอดี น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลบอกนี่บอก
เอาแสดงว่า
เอาไข่ควงมีไข่ควงไหมเอาไข่ควงไปซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ดู
ป้า
ดูแล้วมันไม่ไหลเหรอ
ไม่รู้เห็นมาตะโกนบอกให้บอกพี่ชิดอยู่ พี่ชิดก็บอกเออเออเออ
คิดไปดูให้ แล้วทีนี้ต้องเอาไขควงไปแตะ แล้วก็ไฟก็พูดด้วย แต่ทีนี้มันไม่มีไขควง
อืม
แล้วทีนี้ไม่รู้เป็นยังไง แล้วก็ดึกๆมาแล้วน้ำก็ไหล
อืม
แป๊บเดียวก็น้ำก็ไหล
เป็นบ้านแซลมอนยังไม่ไหล
ไหลแล้วนะ
เอาอะไรแล้ว
เมื่อคืนนี้อ่ะ
แล้วเช้านี่อะไรเนี่ย
ไหลตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่
เอาเหรอ
ไม่อย่างบ้านเองนี่เขา
เขาเอาเอาเสือไปเข้าห้องน้ำที่ไหนจ๊ะ
ฮะ
ไม่รู้
บ้านพี่มน
ก็บางทีคนไม่ว่าทำแต่ว่าตอนอาบอะอาบหลังบ้าน แก้ผ้าอาบน้ำเพราะว่าเขาหลับกันหมดแล้วไง ป้าที่บ้านไม่ดาย่าก็หลับหมดแล้ว
โอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกอาบรถใส่ผ้าขาวม้าอาบเลย
ไม่ไม่ไม่ใส่แก้เลย
มา
อืมบอกเทวดาพาดิน
จานี
โอ้ตอนหนูอยู่พี่เสือยังไม่อาบน้ำไม่งั้นจะไปดูอยู่เพราะหนูได้ยินใครไม่รู้อาบน้ำตอนหนูอยู่หลังบ้านพี่ชิด
อ่าก็พี่นั่นแหละ
พี่เสืออะไรพี่เสือยังนั่งไลฟ์อยู่เลย
นั่งไรอยู่ที่
ตอนหนูกลับหนูเห็นพี่เสือ เออไม่ใช่เห็นพ่อฟื้นกับลุงนั่งอยู่นี่พี่เสือไลฟ์สด พี่เสือ ต้องเป็นใครสักคนแต่ไม่ใช่พี่เสือ
เหรอ
เพราะว่าพี่เสือยังไลฟ์สดอยู่เลย
โอ้ยไม่ได้สิที่ว่าจะรีบแต่งตัวลำมันเนาะ
กี่โมง
ค่ำแล้วได
โอ๊ยมันตัวรำได้ไง
เขาล่ำแล้วแล้ว
แล้วหมดแล้ว
เขาล่ำแล้ว อาบน้ำอยู่จากจากจาก
ทำไมเครื่องค่อยไม่เห็นมันขึ้นแบบนี้เนี่ยเวลาทำคลิปเนี่ยทำไมคนอื่นเขาขึ้นเนี่ย
เอามันเจ้าคนละคายมา
ยังไม่ได้ทำคลิปอันนี้นะต่อ
นั่นแหละมันไม่มีแบบนี้เหมือนให้เขา
มี
เหรอ
ค่อยไม่มี
ไอ้เครื่องตัดกากระบากอะนะตรงใช้ตรงใช้
เครื่องบวกเครื่องบวก
ก็ตรงที่หนูบอกพี่เสือไงที่หนูเข้าไปทำอันนั้นอ่ะ
ก็เสือไม่ได้เล่นคายนี่จะมีได้ไง
เขาไม่ ได้ใช้
เสือเล่นแต่คายมาเตอร์อย่างเดียวกับไอ้ตัวนั้น
เอาเส้นหน่อยๆอืดเอ๊ะ
เนี่ยเหมือนเราเราก็ต่อคลิปเขาก็ต่อคลิปเหมือนกันแหละ
ว่าบ้าบ้าไปทางไหน
ปาดหน้า
พูดให้เราได้คลิปไหม
ปล่อยมันได้เหรอ
มาเปิดเบอร์มันเลยงามงามงามดัง
เดี๋ยวไปดูอะไรไม่เช้าไปซื้อผลไม้ทับยาโอ้โหระเบิดระเบิดลงยาก็ค่อยอยู่ในรถ
โอเคแล้ว ต่อคลิปต่อคลิปเขายังเหลืออีกครึ่งนาทีเนี่ย ยังมีสักแปด
มาส่องย่าเนี่ย ย่าแซ่บมากถึงกับหยุดไม่